เดี๋ยวจะตัดเชือกแล้ว จะตัดเชือกแล้ว
เร็วได้แค่นี้แต่ว่าขึ้นแบบ
ไม่หรอกแล้วยางมันไม่มีดอกเท่าไหร่ไง ยางไม่ค่อยมีไง แต่ขึ้นมันขึ้นง่ายอยู่
ถ้าเป็นรถตูงไทยสงสัยจะไม่รอด
ลุงโก้รถลุงโก้
ดูคุณครูอยู่ อันนี้เขาไต่โอ้ดูเขาไต่นี่มันไต่พระไต่แบบโอ้
เดี๋ยวหักมาโดนแม่
แต่ก็ต้องเข้านาให้เป็นนะถ้ามือไม่อ่อนคือต้องใช้สมองก็คือต้องสมองเลยนะ
แกะลบแกะลบแก้วลบ
หลบไหนล้อไม่ตรงไอ้ทิศ
ไม่ทำไมเขาไม่คืนล้อ
ก็ล้อมันเดิมทีมันสูงไงมันมองลายไม่ออกไง
โอ้
มองลายไม่ออกไงมันมาตั้งแต่ต้นแล้วมันมองลายไม่ออกตั้งแต่ต้นแล้ว ต้องถอยแล้วเริ่มตั้งใหม่ ถอยหลังนิดนึง
แล้วเอาไม้นี่ไปฝังไว้ทำไมอ่ะท่อนหนึ่งอ่ะ
ถอยหลังนิดนึงแล้วเริ่มตั้งใหม่
ไม่ละไม้นี่ไปฝังไว้ทำไมล่ะ
เขาเอาไว้ดึงแพถึงเห็นเขาผูกแล้วค่อยๆดึงแพดึงเชือกดึงรถอ่ะ
หนึ่งสองสามไปล้อตรงล้อตรงอย่าโอเค ล้อตรงล้อตรงล้อตรงไอ้ทิศล้อตรงล้อตรง
หลบหลบเลยนะ
โอเค
ลบแก้วลบเร็วแก้วลบ
จุก
หลบหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยูน้องไปถ่ายรูป
แก้วลบไปลบ
รถกำลังตก
ครับ
เออ
เชิญเลยครับ
ขับเลย
เชิญเลยครับ
โอ้เก่งมากเลยอ่ะสุดยอดโอ้ยสุดยอดสุดยอด
ฮัลโหล
อย่างนี้นอนแพโดดน้ำหรือเปล่าวะ
อ่ะก็แน่แหละพี่เหลียวจะอยู่รอดเลยต้องโดดไว้ก่อนน้ำอ่ะ
เดินแก้วในน้ำนี่แล้ววะ
เอ้ยแต่ว่า พี่เหลียว
นะ
รถคันนี้ว่างหรือเปล่าเนี่ย
นอนกลางพลายไม่ให้ลงน้ำตอนคืนหลอกเด็ก ว่าไงคุณนายจะไปคันนี้ไงคุณนาย
คุณนายอยู่นู่นค่ะ
<laughs> อันนี้
อยู่ช่วย
เออกำลังใจ
ทำไมมันขึ้นไม่ได้อะ
รถเบาๆอย่างนี้ สบายดือ
มันจะมีคนโบกคนเดียวเนาะหลายคนมันงงๆเนาะ
แล้วมันมีอีกแพหนึ่งที่ไปสองคันไปไหน ที่มีคลิปด้วย
อ๋อ
โอ้ยคันนี้สบายอยู่แล้ว
จิ๋วแต่เจ๋วจิ๋วแต่เจ๋วจิ๋วแต่
เออ
จิ๋วธุรกิจ
แคริบเบียน
จิ๋วแต่เจ๋ว
เบา
เบาเครื่อง1,600 เบนซิน
จริงเหรอวะ
จะขับเคลื่อนสี่ล้อไป
เครื่องย้อนเบนซิน
เออใช่สี่ล้อ
ตัวมันเองก็ไปของมันได้สบายอยู่แล้ว
สบายอยู่แล้วเบา เชิญครับ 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 ที่มัน
โดนที่เมืองกาญเนี่ยโดนหลอกไปแล้วครั้งก่อนนู้นน่ะโดนเนื้อเก้งอ่ะไอ้เนื้อเนื้อกวางอ่ะ
จริงๆแล้วคือไม่ใช่
เอาเลือด ไป
ไปเลื่อยไปทาเนื้อให้มันแดงๆ
ทาเนื้อหมู หลอกงี้เลยนะ
หลอกเลยนี่คือการหลอก
ที่ตลาดเมืองกาญเนี่ย
เพราะฉะนั้นวิธีการไปซื้อ ของร้านแล้วมีน้อยเป็นเนื้อหมูมีน้อย ลำพังส่งร้านภัตตาคารอาหารในเมืองกาญก็ไม่พอแดกกันอยู่แล้ว แม่งมีเหี้ยอะไรนักหนา คนมากี่คณะกี่คณะแม่งมีหมดทุกคนได้แดกหมดไอ้เหี้ยมึงมีอะไรนักหนามากมายกายของขนาดนั้นเชียว นะวิธีการหลอก
มันมีอยู่สองสามร้านมันทำเหมือนหมดเลย
เบ๊โนฮาวเดียวกัน
การ
โอ้ยปลาคังนี่นะแม่น้ำสดๆเลยไอ้เหี้ยแม่งตลาดทองกับภูมิกิโล180เอาจะเท่าไหร่ว่ามาเลยเป็นๆตลาดทองกับภูมิ เป็นๆเลยปลาคังออกซิเจนเป็นๆโอ้นี่ปลาแม่น้ำเจ๋งเลย ปลาคังที่แท้นั้นจะต้องมีหางสีแดงครับผม
ไหลกระดานไหล
ถ้าไอหัวสีดำกับที่สีดำหางสีดำไม่ใช่ ไม่ใช่ปลาคังต้องหางสีแดง นี่คือปลาคังแม่น้ำตัว300ยิงซื้อเลยถ้าหากินยาก
ปัญหาอยู่ข้างหลังนี่แหละ มันลุ้นกันทุกช็อตเลยนะ
ลุ้นกันขาวเนี่ย
บราโวบราโว บาโวนี่คือผลต้นซื้อบาโวผลต้นซื้อบาโว บาโว บาโวบราโวเปิดหมวกหน่อยเปิดหมวกเชิญครับ ครับ เชิญครับ ชัยชนชัยสิทธิ์ครับ ปัจจุบันท่านเกษียณไปแล้วยศพันพลเอก ยุคของผมทัพองค์ดำนั้นพลตรี อะไรเนี่ยเขาอยู่
โอ้ย
เกือบไปแล้ว
โอ้ ย
ครูถึงบอก
วู้ โอ้ยโอ้ย
แกว่ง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 
อื ม
เกือบเสียเกือบไปแล้ว
ตลอด
อันนี้
ท้าย
ลุ้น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 
กระแทก
เชิญครับ
อันนี้ไม่มีปัญหา
เชิญครับโอ้โหโอเค
โอ้ ย
เฮ้